อยู่กับช่างไปหมดนะครับวันนี้ช่างไปหมดจะพามาดู การเปรียบเทียบการล้างนะครับการล้างแอร์ด้วยตัวเองและก็ให้ช่างล้างนะครับการล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับโดยการใช้โฟมนะครับว่าจะมีประสิทธิภาพ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ ให้ช่างมาล้างนะครับช่างล้างโดยการใช้น้ำยานะครับ ว่าจะมีข้อแตกต่างมากน้อยอย่างไรนะครับเผื่อเพื่อนๆสามารถนำมาแบบเปรียบเทียบนะครับ ในการตัดสินใจ ที่จะทำการล้างแอร์ของตัวเองได้นะครับ ก็จะทำการล้างกันนะครับให้เรามาดูที่คุณสมบัติของ เจ้าตัวโฟม ล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ โฟมตัวนี้จะทำมาเฉพาะให้สำหรับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับใช้โฟมตัวนี้ได้เลยแต่ผมมีข้อแนะนำนิดหน่อยนะครับเวลาเลือกผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมด้วยนะครับเพราะบางผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมที่ไม่เป็นมิตรกับฟินคอยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมนำมาสาธิต เกิดการรั่วซึมแล้วนะครับผมทำคลิปลงไปแล้วสามารถไปรับชมได้นะครับ เพราะว่า ระยะเวลานะครับ มันจะทำให้เกิดการสึกหรอของท่อน้ำยาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การเปรียบเทียบนะครับ ล้างใช้เวลาหรือว่าวิธีในการใช้งานนะครับเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการล้างด้วยตัวเองก่อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะล้างด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อ น้ำยาล้างมาแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้งานให้เรามาแล้วด้วยนะครับสามารถไปอ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำก่อนนะครับ ฉีดน้ำที่ฟินคอย ครับ พอเวลาเราล้างแอร์ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับแอร์ที่ติดอยู่กับผนังหรือว่าที่ใช้งานแล้วเนี่ยเขาจะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราเขย่าโฟมนิดหน่อยนะครับเขย่าเขย่านะครับ และทำการฉีดไปได้เลยนะครับ ฉีดไปเลยนะครับฉีดไปเลยครับ โฟมตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับจะช่วยดับกลิ่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพการทำงานของมันกันนะครับ หลังจากฉีดโฟมไม่ทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบนาทีนะครับ แล้วค่อยมาล้างออกกัน อ่าตัวนี้ฉีดเยอะๆได้เลยนะครับฉีดไปเยอะๆเลย อ่าเมื่อเราฉีดเขาไปแล้วเขาจะทำการอ่าเซตตัวนะครับอ่าเซตตัวลงไปเพื่อกระจัดคราบนะครับแต่ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่าทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ อ่าหลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับอ่าฟองก็จะเริ่มเซตตัวอ่าซึมเข้าไปด้านในนะครับ ซึมเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเรารอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเลยอ่าหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการ จำลองนะครับอ่า ถ้าเป็นแอร์ตัวที่ติดแล้วเราสามารถเปิดเพื่อทำการล้างโฟมออกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำ เบาๆนะครับเพื่อล้างแอร์นะครับ อ่า เขาจะล้างอ่าไหลลงไปทางอ่าถาดน้ำทิ้งนะครับ ด้วยตัวเขาเองเลยครับเรามาดูกันนะครับว่าจะสะอาดมากขึ้นหรือว่ายังไงนะครับ อ่าหลังจากทำการ ชำระล้างแล้วนะครับ ก็ อ่าจะออกเฉพาะคราบที่ฝังไม่แน่นนะครับอ่าคราบฝังแน่นเนี่ยจะไม่ค่อยออกนะครับ อ่าที่ผมได้ทำคลิปออกมาเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าล้างแอร์ด้วยตัวเองเนี่ยดีไหม อ่าผมก็เลยมาทำคลิปออกมาเปรียบเทียบเลยนะครับเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับว่าการล้างแอร์ด้วยตัวเอง นะครับล้างเสร็จแล้วเนี่ยในฟินคอยของเราจะเป็นสภาพยังไงนะครับ อ่ามันไม่เหมือนกับพลาสติกนะครับอ่าพลาสติกที่กรอบ body ของมันเนี่ยอ่า เมื่อถูกสารอ่าหรือว่าน้ำยาอะไรเนี่ยเขา สามารถเช็ดออกสะอาดได้เลยนะครับไม่เหมือนฟินคอยนะครับ ฟินคอยจะมีการฝังนะครับเพราะว่าอ่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะดูดฝุ่นเข้าไปดูดฝุ่นฝังฝังตามร่องเนี่ยครับ อ่า มันจะไม่ค่อยออกนะครับล้างแอร์ด้วยตัวเองครับแล้วก็มีผลเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ล้างไปแล้วเนี่ยอ่าออกไม่หมดอ่าทำให้อ่าคอย ชำรุดเสียหายได้อ่า แอร์ตันนะครับถาดน้ำทิ้งจะเป็นเมือกเร็วนะครับอ่าเป็นวุ้นเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย นี่นะครับหลังล้างด้วยตัวเองนะครับ อ่าเขาจะออกเฉพาะคราบที่ฝังไม่แน่นนะครับ ครับ ถ้าดูด้านหลังเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นชัดเลย ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่า ในแบบที่ช่างล้างกันเลยดีกว่านะครับอ่าล้างแบบใช้น้ำยากัดนะครับ ครับเทลงไปเลย อ่าเมื่อผมเทเสร็จแล้วผมจะทิ้งไว้ประมาณอ่า สองถึงสามนาทีนะครับทิ้งนานไม่ได้นะครับอ่าเวลาช่างล้างเนี่ยเขาจะมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ เรามาดูอ่าหลังล้างกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่าเนี่ยนะครับ หลังล้างเสร็จนะครับขนาดใช้อ่าเครื่องฉีดน้ำแรงนะครับใช้น้ำยาด้วยนะครับ อ่าเขายังออกไม่ค่อยจะหมดเลยนะครับ ออกแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ลองให้ทุกคนไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจะล้างแบบไหนดีนะครับ อ่า จากการทดลองนะครับก็ลองให้เพื่อนๆ ไป ตัดสินใจดูนะครับว่าเราจะ ล้างแบบไหนหรือว่าดูแลแอร์เรายังไงนะครับ อ่าครับมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ข้อดีของการล้างเองเนี่ยก็มีอยู่นะครับ แต่ก็มีข้อเสียเยอะกว่านะครับของช่าง ของช่างเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเรื่อง ค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน อยากรู้ หรือว่าอยากสอบถามอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ